สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับพบกันวันนี้ 12 กรกฎาคม 2565 เวลา 1 ทุ่มตรงนะครับ ยังอยู่ที่เรื่องเงินผู้สูงอายุนะครับวันที่ 19 กรกฎาคมนี้ครับรับครับผู้สูงอายุรับทุกคนนะครับ ผู้สูงอายุรายใดที่เป็นผู้สูงอายุที่ได้รับเบี้ยยังชีพแล้วนะครับจะได้รับเงินนี้ทุกคนเป็นเงินพิเศษครับโอนเข้าบัญชีธนาคาร และรับเงินสดครับ โอนเข้าบัญชีธนาคารเดียวกันกับที่รับเบี้ยยังชีพเป็นประจำทุกเดือนนั่นแหละครับ ส่วนผู้รับเงินสดก็คือผู้ที่รับเบี้ยยังชีพเป็นเงินสด เงินพิเศษชนิดนี้โอนจ่ายวันที่ 19 กรกฎาคมนี้ ถ้าใครรับเบี้ยยังชีพทุกวันที่ 10 เป็นเงินสด เงินวันที่ 19 นี้ก็จะจ่ายเป็นเงินสดณหน่วยงานเดิมที่ท่านเคยรับนั่นแหละครับ อบต.หรือเทศบาลตามภูมิลำเนานะครับ ซึ่งวันที่ 19 ก็จ่ายเข้าบัญชีธนาคาร และ บางคนรับเป็นเงินสดอันนี้เป็นเงินพิเศษช่วยผู้สูงอายุตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อ 26 เมษายน 65 ที่อนุมัติในหลักการไว้แล้วโดยให้จ่าย 6 เดือนจ่ายเงินของเดือนเมษาถึงกันยายน 65 และเมื่อวันที่ 5 กรกฎาคม 65 ที่ผ่านมาคณะรัฐมนตรีอนุมัติงบกลางของปี 2565 เพื่อจ่าย โดยจะจ่าย 3 ครั้งนะครับ 6 เดือนนี้จ่าย 3 ครั้งก็คือวันที่ 19 กรกฎาคม 65 นี้จ่าย 4 เดือนของเดือนเมษาถึงกรกฎาคมนะครับ แล้วก็ 19 สิงหาจ่ายอีก 1 เดือนของเดือนสิงหา 19 กันยาจ่ายอีก 1 เดือนของเดือนกันยา 19 กรกฎาคมจ่าย 4 เดือนดังรายละเอียดต่อไปนี้นะครับ ผู้อายุ 60-69 ปี ได้เดือนละ 100 บาทนะครับ 19 กรกฎาคมเนี่ยจ่าย 4 เดือนก็ 400 นะครับอันนี้รับไป 19 กรกฎาคม แล้วก็ที่เหลือรับอีกเดือนละ100ก็คือ 19 สิงหากับ 19 กันยานะครับ ส่วนผู้อายุ 70-79 ปี รับพิเศษเดือนละ 150 นะครับ 19 กรกฎาคมนี้ก็ 4 เดือนรับไป 600 19 กรกฎาคมนะครับรับ 600 นะครับ และ 150 ที่เหลือ 2 ครั้งก็ 19 สิงหารับอีก 150 19 กันยายนรับอีก 150 นะครับ 80-89 ปีรับพิเศษเดือนละ 200 ครับ 19 กรกฎาคมนี้ก็รับ 204 เดือนก็ 800 โอนเข้าบัญชีธนาคารหรือบางคนรับเงินเป็นเงินสดที่หน่วยงานเดิมตามที่เคยรับนะครับ และ 200 ที่เหลืออีก 2 ครั้งก็คือ 19 สิงหารับอีก 200 19 กันยายนรับอีก 200 นะครับ แล้วก็ผู้อายุ 90 ปีขึ้นไปรับพิเศษเดือนละ 250 19 กรกฎาคมนี้รับ 4 เดือนเมษาถึงกรกฎาคม ก็ 1,000 โอนเข้าบัญชีธนาคารนะครับและรับเป็นเงินสดบางคนนะครับ 250 บาทที่เหลืออีก 2 ครั้งก็ 19 สิงหารับอีก 250 19 กันยารับอีก 250 สำหรับผู้อายุ 90 ปีขึ้นไปครับ ทั้งหมดนี้ก็คือ รายการเงินที่จะได้รับในวันที่ 19 กรกฎาคมนี้เป็นเงินพิเศษ ผู้สูงอายุจะได้รับทุกคนนะครับ สวัสดีครับ